ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้เรามาชมเป็นพระไพรีพินาศนะครับปี 49 นะไม่ลึกมากนะครับ แต่สวยงามจริงๆองค์นี้นะครับรายละเอียดการแกะเนี่ย สวยงามนะเห็นไหมมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ชัดเจนนะครับว่าอย่างนี้แท้นะ ความตึงของผิวพระเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันนี้เป็นกล้องเดิมๆของเขานะครับ ดูกล้อง จะเหลืองๆหน่อยแล้วนะครับก็ถ้าปี 49 วันนี้ก็ตก10กว่าปีแล้ว10กว่าปีก็ยาวนานพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆก็ มีธรรมชาติกล้องเหลืองบ้างเล็กน้อยเห็นไหม โอเคครับแต่ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันนะว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ แกะแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีกล่องนะ โอ้โห เนื้อหามวลสารสวยเลยแบบนี้เห็นไหมเหลืองๆนะ มวลสารแบบนี้นะครับ โอเคเลยนะ เห็นไหมครับ ขออนุญาตใช้ปากกานะเพื่อนๆเห็นไหมพระแท้เพื่อนๆดูนะเป็นพระเนื้อผงที่ ยุคค่อนข้างปี 30 ขึ้นมาแล้วมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยแล้วนะเพื่อนๆการกดพิมพ์เนี่ยเขาก็จะลึกคมชัดแบบนี้นะครับเพราะพระสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นเนื้อผงเนี่ยการกดพิมพ์เนี่ยก็จะไม่ได้หน้าตาที่เด้งขนาดนี้นะเพื่อนๆเด้งลึกคมชัดมีปากมีจมูกเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับของพระ 2,500 ลงไปเนี่ยเพื่อนๆไม่เชื่อลองไปสังเกตนะครับว่าจะเจอพระที่มีหน้าตาเด้งคมชัดลึกแบบนี้เป็นเนื้อผงนะต้องเน้นนะครับเป็นเนื้อผงที่ติดคมชัดแบบนี้เป็นไปได้ยากมากนะครับสำหรับพระ 2,500 ลงไปนะครับแต่นี่เป็นพระปี 49 2549 นะครับ ปีความทันสมัยเครื่องไม้เครื่องมือดีแล้วนะครับเพื่อนๆ การกดแม่พิมพ์การกดองค์พระเนี่ย ก็จะมีความสมบูรณ์เรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับรายละเอียดต่างๆติดคมชัดลึกนะ เราก็จะพิจารณาคล้ายๆพระเหรียญเลยนะความคมลึกชัดเนี่ยความตึงพื้นผิวนะครับเพื่อนๆคล้ายกันนะ มีการตัดนะครับเห็นไหมมีรอยตัวตัดนะเป็นตัวรอยตัดนะครับแบบนี้เป็นพระยุคใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยความเด้งหรือคมชัดเนี่ยคล้ายพระเหรียญมากนะครับ เห็นไหมเด้งผิวตึงเปี้ยตัวหนังสือขึ้นเป็นแท่ง เดี๋ยวเรามาส่องดูความลึกจริงๆกันเลยนะครับ ดูตาเป้าก็คมแล้วเดี๋ยวลงกล้องคมยิ่งกว่านะเพื่อนนะ เนื้อหามวลสารนะครับเห็นไหมครับ เนื้อตุบตับเลยนะตุบตับ เนื้อสวยแน่นมากนะครับวันนี้เห็นไหมเพื่อนจมูกเขาเนี่ยดูกดแต่เพื่อนกดได้แหลมขนาดนี้นะครับสำหรับผาเนื้อผงนี้สุดยอดมากนะ เนี่ยเห็นไหมครับการขึ้นเป็นแท่งนะเห็นไหม รายละเอียดเห็นไหมครับตัวหนังสือเนี่ยเพื่อนๆดูนะ สวยงามนะสวยงามแบบนี้นะครับ ล่องแขนเห็นไหมครับ โอ้โหมวลสารผสมหลายชนิดเลยนะครับมีสีแตกต่างกันจุดๆเนี่ย เวลาสีแตกต่างกันก็จะเป็นคนละชนิดกันละนี่ก็แสดงว่าเขาใส่มวลสารหลายชนิดมากนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมีหลายสี เม็ดบัวเห็นไหมครับล่องๆตรงเนี้ย ที่เป็นซี่ๆนะเพื่อนๆดูนะครับขออนุญาตนะนี่จึ๊ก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 ตรงเนี้ยคมนะครับเห็นไหมเพื่อนๆคมมากนะผาเทเห็นไหมครับเนี่ย คือตรงเนี้ยเป็นซี่คมดีจริงๆนะ โอเคนะครับ เนี่ยตรงนี้แหละเพื่อนๆคมๆเห็นไหมครับจมูก <laughs> สุดยอดตรงนี้จมูกนี้เด้งมากนะครับเด้งมาก เนี่ยซี่ๆคมๆเห็นไหมครับ เม็ดบัวขึ้นเป็นเม็ดเห็นไหม พระไพรีพินาศนะครับ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะ ด้านหลังนี่ก็ต้องมีความลึกคมชัดนะครับเห็นไหม พระแท้นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมคมเลยนะชัดเจนมากนะ ปี49นะครับ เห็นไหมเพื่อนตัวหนังสือเนี่ยเขาขึ้นเป็นแท่งนะครับ ขายพระเหรียญแหละพระผงยุคใหม่ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ เขาก็มีการปั๊ม ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันพอ เครื่องไม้เครื่องมือในทันสมัยขึ้นมาเนี่ยการขึ้นเป็นแท่งอันนี้ก็จะขึ้นได้เรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับคือ มีความเป็นระเบียบคมชัดของพิมพ์พระเลยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเรียบร้อยมากนะสวยมากนะครับ ดูง่ายไปเลยนะเพื่อนแบบนี้นะครับผิวเรียบตึงเปี้ยตัวหนังสือลึกคมชัดแบบนี้ เนี่ยเหมือนสารเลยครับ ค่อนข้างหลายสีเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพระไพรีพินาศปี49นะก็ปีไม่ลึกมากเพื่อนๆแต่ว่า นำมาศึกษาร่วมกันได้นะครับเพราะว่าออกแบบสวยงามจริงๆนะองค์นี้นะครับเป็นพระแท้ที่สวยมากนะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ